โอเคครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเจ้าวัวทองกันอีกแล้วนะครับก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาครับผมวันนี้กับทุนสามร้อยอ่ะเรามาดูกันดีกว่าฮะในรอบวันนี้เกมวัวทองเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆอ่ะจัดกันที่ auto สิบ bet ห้าก่อนเพื่อน ค่อยๆเดินเพื่อน ค่อยๆไปทีละนิดนะอ่ามาดูค่อยๆเย็บ ค่อยๆใส่นะฮะสำหรับเกมวัวทองวันนี้ทุนสามร้อยนะฮะมาดูกันว่าจะมีโอกาสปึงปังบึงบังกันหรือเปล่านะเพื่อนๆอ่ะไปฮะ auto สิบ ยังอยู่ที่ bet ห้านะเพื่อนๆมาดูว่า จะมาหรือเปล่าฮะในรอบวันนี้นะ ใครที่เป็นสาย Fortune นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามกันมาได้นะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะฮะโอเคผมมา auto สามสิบเพื่อน โดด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  เรียบร้อยฮะโอ้โหมาไวมาเร็วฮะอยู่ที่ auto นะสามสิบ ตัวไหนเพื่อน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 นี่แดงอีกแล้วเพื่อนแดงอีกแล้ว ติดไหมเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยฮะโอ้โหมาติดซองแดง สุดยอด <laughs> อ่ะห้าร้อยฮะ ไปกันต่อเพื่อน โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มีให้เห็นนะมีให้เห็นมีให้เห็นบ้างนะ อีกสิบสอง spin นะสิบสอง spin เพื่อน สายเสือเมื่อวานก็ปังนะ เมื่อวาน เสือหน้าผีเออได้อยู่อ่ะ auto สามสิบ อ่ะอ่ะสามสิบอ่ะสามสิบ bet สิบ มาดูกันฮะว่า วันนี้ยังไงบ้างนะ ย้ำอีกครั้งนะใครที่เข้ามาเจอในช่องนะฮะก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับนะ อ่าเพื่อเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจกันให้นะเพื่อนๆนะเออได้มีโอกาสทำคลิปสนุกๆคลิปดีๆนะฮะเข้ามารับชมกันนะฮะเพื่อนๆ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้โห วันไหนที่วัวทองไม่ไม่ได้จัดบอกเลยว่า แทบจะอยากดูทุกวันนะ <laughs> บางครั้งก็ต้องเล่นตาม เอฟ ซี ที่ขอกันมาบ้างนะฮะเกมไหนที่ ดูแล้วไม่ค่อยจะเข้าบางคนขอเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้จัดนะเออเราก็จะเน้นเกมที่แบบว่าถนัดโอ้โหมาโดนอีกแล้วเพื่อนถนัดแล้วก็จัดแล้วก็ปังได้นะเออเราต้องจัดเกมประเภทนี้นะเออให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วโอ้โหมันมันมันคือแบบ คือมันเป็นเกมที่เข้าง่าย ไม่ไม่ง่ายไม่ยากนะแต่ว่ามันมีโอกาสมากกว่าเกมอื่นๆนะ เรียบร้อยฮะเรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อน อีกแล้วอะซองแดงอีกแล้วเพื่อนโอ้โหหนึ่งพัน หนึ่งพัน เอามาจัดกันไปเลยครับปิดห้าสิบเพื่อน auto สามสิบมา ไหนๆก็ได้มาแล้วฮะยังไงก็ต้องเอาให้พุ่งเพื่อนนะ โอ้โหมันทางของพี่อยู่แล้วไอ้น้อง วัวทอง <laughs> มาดูว่าวันนี้หน้าเกมสวยสุดๆฮะวันนี้หน้าเกมเปิดมา มีหลุดนี่ไงอีกหนึ่งรอบโอ้โหจัดกันที่ห้าสิบฮะ จัดกันที่ห้าสิบนะฮะมาจนได้เพื่อน โอ้โหเดี๋ยวต้องขยับ bet กันอีกแน่นอนนะถ้าเกิดว่าดูแล้วเกมมาแบบนี้หน้าเกมมันมาค่อนข้างที่จะดีแบบนี้นะลงหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ติดตัวไหนติดตัวไหนประทัดประทัดประทัดมาหรือเปล่าประทัดมาหรือเปล่าโอเคไม่เอาประทัดไปกันต่อเพื่อนไปกันต่อเพื่อนนี่ขอตัวนี้ซองแดงติดติดติด เรียบร้อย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 ครับผมโอ้โหมาว่า เอาเรื่องว่ะเพื่อนโอ้โหชุดไม่อยู่อีกแล้วอะวันนี้นะครับนะ ชุดไม่อยู่อีกแล้วทุนหลักร้อยโอ้โหไปหลักพันอีกแล้วเพื่อนอ่ะแบบนี้นะสไตล์พี่บังฮะจัดไปเลยฮะ bet หนึ่งร้อย auto สามสิบ bet หนึ่งร้อย auto สามสิบอ่ะมารุ้นมาดูกันเพื่อนมาหรือเปล่าไม่มาคือ ก็หมดนะ <laughs> สิบหมุนพันยี่สิบหมุนสองพันสามสิบหมุนสามพันเอามามา เรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้ เอาจนได้เพื่อน เอาจนได้จบไม้นี้เราจบเลยนะถ้าเกิดว่าโอ้โหคูณสิบเราจบเลยนะเพื่อนนะ จบไม้นี้คูณสิบเราจบเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าว้าว จบดีไหมต้องดูก่อน นี่มา โอ้โห โอ้ยมา ต้องวัดอีกรอบว่ะเพื่อนโอ้โหไหนๆก็กำไรแบบนี้แล้วนะ <laughs> โอ้โหวันนี้วัวทองมาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเฟี้ยวมากเลยเฟี้ยวมากเลยเพื่อนโอ้โห บัวบา ดีมากนะวันนี้ใครอยู่ในรอบวันนี้นะครับนะบอกเลยว่าโอ้โหสุดปังแน่นอนฮะ อ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบแล้วกันไปไปไปเดี๋ยวเออ เอาไงดีหยุดหรือต่ออ่ะขออีกหนึ่งรอบนะเพื่อนๆว่าไงอ่ะมา auto สิบ ขอให้มาขอให้มาขอให้มาเพื่อน ขอให้มาเพื่อน ไอ้ส้มไป ไปอีกห้า spin สี่ spin สี่ spin สาม spin สอง spin หนึ่ง spin โอ้โห เดี๋ยวขอเอ่อ auto สามสิบเมื่อกี้มันเข้าสามสิบอ่ะขอสามสิบอีกหนึ่งรอบเพื่อน มา อย่าหมดเพื่อนอย่าหมดอย่าหมดสิบหมุนร้อยเอ้ยสิบหมุนพัน ยี่สิบหมุนสองพันเพื่อน ยังไงก็ต้องมารุ้นเอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนนะโอ้โหมึงเอ้ยดู ดูเซเว่นโอ้โหเวนเอ้ย ใส่เป็นพันหนี อ่ะโอเคอีกอีกห้าอีกสี่อีกสามอีกสองนี่เรียบร้อยฮะโอ้โหมึงไม่ต้องโดดแต่มึงจัดแบบนี้มาเลย เอ้ย แดงเต็มเบ้าฮะเข้าเต็มตีนเพื่อนแดงเต็มเบ้าเข้าเต็มตีนนะรู้เรื่องไปดีเรียบร้อยฮะโอ้โห สุดจัดนะสำหรับวัวทองอีกแล้วในรอบวันนี้นะฮะโอ้โหรางวัล super mega เพื่อน โอ้โห หนึ่งหมื่นบาท นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้เพื่อน โอ้โหเอาเป็นที่เรียบร้อยหยุดนะฮะพอแล้วประมาณนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหในรอบวันนี้อ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย